โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่กันในเกม ROV นั่นเองนะฮะอยู่ในเซิร์ฟ beta เวียดนามนะครับผมนะซึ่งเซิร์ฟ beta เวียดนามนะฮะก็อย่างที่รู้กันมันมีการอัปเดตแบบใหญ่เข้ามานะครับผมนะก็มันจะมีโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมนะผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูเอฟเฟกต์ของโหมดใหม่นะหรือว่า skill เอาง่ายๆคือมันจะอลังการคล้ายๆกับโหมด 10v10 นะครับผมนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นโหมดอะไรนะ โหมด 20v20 เปล่า 100v100 อย่างเงี้ยเหรอ เกินไปนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะก็อันนี้คือมันจะมาในอัปเดตนะครับผมนะซึ่งผมไม่ได้ทำการลง mod หรือดัดแปลง skill อะไรเลยนะครับผมนะฮะ โอเคเอาง่ายคือมันมา แน่ฮะมันมาในอัปเดตเอาง่ายๆนะครับผมนะฮะโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมนะ สิ่งที่ เฟี้ยวมากดูฮะถีดแม่งเลย3ลูกโอ้ พลังรุนแรงมากฮะ <laughs> ยังน่ากลัวมากโอเคเราดูใหม่ฮะซึ่งผมรู้สึกว่าระยะมันไกลขึ้นด้วยปะไม่รู้ผมไม่เคยเล่นนาตยาฮะนี่ฮะฉีด3ลูกเลยครับผมนะฉีด3อันนะเท่มากซึ่งเวลาฉีดเนี่ยคือมันจะผลักศัตรูด้วยนะ ดูฮะเห็นปะ ไอ้เหี้ยไปโหดมากดูดิ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาเป็นโหมดอะไรนะครับผมนะฮะ แล้วดู skill ฮะ ไอ้ skill นี้น่าจะปกติหรือเปล่าแต่อันนี้คือผมดูได้เลยแม่งลูกมันใหญ่ขึ้นดูดิ ลูกเบลอเลยฮะซึ่งมันมีหลายตัวมากนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูแต่ผมก็อาจจะแบบพามาดูแบบไม่หมดนะเพราะว่ามันมีเยอะมากนะครับผมนะ โอเค อัพเร็ว แป๊บนึงฮะ ตังค์ไม่ต้องไอ้ของไม่ต้องซื้อลองดูแค่นี้ก็พอ ฉีด ใช่ อย่าเข้ามาใกล้เห็นว่ามันผลักศัตรูได้เห็นว่ามันมีซีซีด้วยเนี่ย ฉีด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 ในขนาดยังไม่ได้ออกของนะ ลองออกดู ฉีด โอ้แรงมาก ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากฮะ ไอ้เหี้ย โอเคนะ โอเคฮะเรามาดูไวโอเลตกันดีกว่านะครับผมนะกิ้งยิงก็ปกตินะฮะนี่ปกติแต่ว่าที่เปลี่ยนก็คือ ulti มันนะนี่ครับผมนะออกไป3ลูกเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะก็ หลักๆก็จะเพิ่ม skill แรงมาก มันเวล1ปะวะนี่ โอเคนะครับผมนะมาดูคิกซี่กันดีกว่านะครับผมนะเป็น mage บ้างนะฮะจริงๆมันมีหลายตัวมากคือผมจะให้ดูแบบแป๊บเดียวนะแล้วก็รีบเลยครับผมนะ skill 1ปกตินะ skill 2อุ้ย โอ้ แบบไล่เรียงไปให้ดูดิ มา <laughs> ดูตีดีกว่า โอ้โห ลงเร็วมากอะลงเร็วมากแล้วลงแบบทุกเป้าหมายเลยฮะเป็นคิกซี่ปกติมันจะเป้าหมายเดียวใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆอันนี้ดูดิ ใช่บอกว่าปกติเป้าหมายเดียวเลยหลายเป้าหมายผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้เล่นคิกซี่ฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งแทงกันบ้างดีกว่านะครับผมนะฮะก็มาดูกัน skill แรกเฮ้ย อ๋อนึกว่าเป็น2ครั้งตกใจหมด ปกตินะครับผมนะเรามาดู ulti ฮะ ว้าวเหี้ย สี่ทิศทางฮะโคตรเท่ โอ้ดูฮะ โอ้ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเนี่ยใจเอ้ยโอ้ยกด้วย skill นี้แบบยกด้วยครับผมนะฮะเนี่ยอ๋อ ลองข้างๆดูเฮ้ยเพื่อน กลับมาก่อน เดี๋ยวลองผมจะแบบข้างๆนะให้มันโดนคิดว่าโดนปะมันน่าจะโดนซีซีด้วยนะเฮ้ยมึงหนีไปไหนอะ เฮ้ยโดนแต่ว่ามัน <laughs> กด ulti มันล้างสถานะพอดีฮะโทเทน ไอ้สัตว์เอ้ย เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ damage มันโดนอยู่ก็ผมว่าซีซีก็น่าจะโดนนะดูดิ โอ้โคตรเท่ฮะโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวเอาสักรอบดิ นี่ฮะโดนซีซีอยู่ครับผมนะไอ้เหี้ยสี่ทิศทางเลย เนี่ยผมมองว่าถ้ามันอัปเดต skill อะไรมาพวกนี้ผมว่ามันต้องแบบ20 คูณ 20แน่เลยฮะ20 คนบวก20แน่เลยเพราะว่าการที่มี20คนมันจะเล็งยากนะครับผมเนี่ยมันก็เลยแบบว่าให้ไอ้ตัวนี้เข้ามาปุ๊บกระโดดกลางวงไฟอย่างนี้ไงโดนสี่ทิศทางฮะเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันดีกว่านะว่ามันเป็นบทที่อะไรวะมันปรับ โอเคตัวต่อไปนะครับผมนะเป็นแกร็กนะครับผมนะฮะมาดูกันดีกว่าครับผม skill เฮ้ยเอ้า เอฟเฟกต์ไม่มีเหรออันนี้ skill 2เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยไอ้ยังไกล โอ้มีความเป็นไปได้สูงมากฮะ20 วิ 20เหรอ เพราะมันไกลมากเลยดูดิ จากป้อมฝั่งเราไปป้อมฝั่งข้ามได้เลยเนี่ย ดูดิไอ้ถึงด้วยนะเมื่อกี้ จึ๊กโอ้โห damage แรงด้วยทำเล่นไป เอ้ยโดน <laughs> ไอ้โคตรไกลแต่ว่า skill หนึ่งไม่มี damage แล้วเหรอเนี่ยดูดิทำอะไรไม่ได้หรือว่ามันยัง bug อยู่ไม่แน่ใจไหนไปไหนดูดิโหแรงมากฮะโดนติ เอา ulti ไม่เอา <laughs> ulti ไม่มีเอฟเฟกต์หรือว่ามันไม่มี damage เลยว่าเดี๋ยวลองดูชีพดูดิ เอ้า คืออะไรหมายความว่ายังไงน่าจะยัง bug อยู่นะฮะ แต่ว่าผมคิดว่าวงมันน่าจะใหญ่มากจนมัน bug อ่ะเอาเข้าใจปะ20 v 20แน่นอนนะทุกคน ไอ้เหี้ยคือผมตกใจมากมันดึงได้ไกลมากเลยนี่ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันหนีไปก่อนนะฮะแล้วก็เอ้ยมึงคิดว่า warp งั้นจะรอดเหรอเพื่อน เจ้าเรียบร้อยไอ้เหี้ยโคตรไกลฮะ โอเคนะครับผมนะมาดูตัวต่อไปนะครับผมนะเป็นของอารัมนั่นเองนะครับผมนะทุกคนโอเคฮะ ก็มาดูฝั่งแทงกันบ้างนะครับผมนะจริงๆมันมีหลายตัวมากครับผมนะทุกคน skill หนึ่งเฮ้ย เฮ้ย ว้าวเหี้ยโอ้ยกี่หัวเนี่ย ผมว่า10เอ้ยผมว่า20 คูณ 20แน่เลย20คนแน่นอนนะทุกคนดูดิแต่ละตัวเฮ้ยดูอารัมแบบรอบทิศทางเลยอ่ะถ้ามันไม่20มันก็ไม่มีตัวไหนเอาลงแล้วจริงๆนะดูดิ โอ้ยเหี้ยน่ากลัวมากฮะมาดู skill 2โว้วโว้วเหี้ยไกลมากกูว่า10 20แน่นอนทุกคนดูดิ แล้ววงมันใหญ่มากนะทุกคนดูฮะ ไอ้เชี่ยอย่างบ้าเลยผมบอกเลย skill 20แน่นอนฮะ แบบว่าปลาเนี่ยตรงนี้แม่งเข้าฐานได้เลยอะดูดิหน้าบ่อเลยฮะดูดิ โดดไปโดดไปโดดไปโดดเป็นกบเลยฮะ แล้วก็โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาลอง ulti มันดีกว่าฮะ ulti นี่ถ้าจับสัก 3-4 ตัวนี้น่าจะ ก็จับปกติฮะอันนี้ ถ้ามันจับมันอาจจะจับเยอะกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่ามันบอทมีแค่ตัวเดียวไงเข้าใจปะ ดูดิถ้าโยนแต่ตรงนี้แม่งเข้าบ้านเลยนี่ดูดิไอ้เหี้ย20แน่นอน โอเคฮะเรามาดูพวก carry บ้างดีกว่านะครับผมนะจริงๆกูก็ดูมั่วแหละ <laughs> ย่อมันนะเราไปดูคายาเตะดีกว่านะครับผมนะ skill หนึ่ง เฮ้ ปกติเหรอ ผมรู้สึกว่ามันปลากระจายขึ้นนะแบบปลาแบบกระจายกระจายอะไรเงี้ย ดูดิ skill สอง ปกติฮะ skill นี้ ulti อะ ปกติอะมันไม่เฮ้ยเฮ้ยเดินได้โอ้ฮายาเตะเดินได้ ulti แล้วเดินได้โคตรเท่เลย โอ้ประมาณนี้นะครับผมนะถ้ากูกด sprint น่ะมันจะเร็วขึ้นปะไม่รู้ฮะประมาณนี้นะครับผมนะดูดิ โอ้เดินขึ้นได้ด้วยฮะทุกคนแล้วผมอยากรู้ว่าเวลามันโดนไถอะไรอย่างงี้มันจะ ยกเลิกไหม ก็น่าจะมันก็น่าจะยกเลิกอะตามปกติ เฮ้ยไม่ยกเลิกโอ้ เห็นปะ เฮ้ยไม่ยกเลิกนะไม่ยกเลิกคือแบบ อันนี้เลยอะทุกคน คือแบบว่าปั่นเลยอะเนี่ยดูดิปั่นเลยฮะดูดิไอ้เหี้ยหัว20แน่นอนอย่างงี้20 คูณ 20ฮะ โอ้ยเหี้ยแค่10 10ก็จะตายแล้วโอ้โหเดี๋ยวก็ต้องมารอดูอันนี้คือผมเดานะ20เนี่ย เอ้ยมัน combo กับ skill หนึ่งได้เหรอแป๊บนึงฮะ โอ้โหเหี้ยมันเล่นดีๆโกงนะเนี่ยตัวนี้แล้วแม่งคือแบบ20คนนี่แบบว่าถ้ามัน20นะโดดกลางดงเลยอะ โอ้ยเหี้ยโหดมากนะทุกคนแล้วคือแบบว่า ulti มันไม่มีทางแบบโดนล้างได้ด้วยนอกจากจะโดนพวกอารัมจับนะครับผมนะ ดูดิ ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากฮะโอเคเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปดีกว่าฮะ โอเคมาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับเฮ้ยผมรู้สึกว่าเทลมันหน้าจอมันไกลขึ้นแล้วนี่ โอเคฮะ อะไร ปกติฮะ อ้าวไอ้เหี้ยไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลยวะฮัลโหล เฮ้ยอะไรอะหน้าจอมันบั๊กอะไรเมื่อกี้เห็นปะ เราเพิ่มตังค์ในตัวนี้มันอาจจะแบบว่า โว้โว้แรงมากทุกคน เฮ้ยเอายิงดีๆมันซอยอะนี่ดูดิ มันต่างกันตรงไหนวะ <laughs> ปกติมันก็อย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ผมรู้สึกมันเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ เปลี่ยนหรือเปล่าวะ แต่ผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนนะมันค่อนข้างที่จะแรงขึ้นมากเลย เดี๋ยวผมลองปรับเทนเวลเต็มดิ เทนออกของเลย โอ้ โอ้ยดูดิดูดิ แรงขึ้นเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้ฮะเอาเป็นว่าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะผมดูมันไม่มีอะไรแปลกผิดแปลกปกติเลย ระยะมันก็เท่าเดิมอะ โอเคนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วก็แล้วกันนะจริงๆมันยังมีอีกเยอะนะครับผมนะแต่ว่าคลิปมันอาจจะนานเกินไปนะครับผมนะฮะ โอเค ไม่มีอะไรผิดแปลกครับผมนะฮะ <laughs> เฮ้ยอย่าบอกนะไม่เปลี่ยนเลยอะ แค่นี้เหรอ ผมว่าน่าจะบัฟแบบเรื่อง damage อะไรอย่างงี้ป่ะไม่แน่ใจฮะ ปล่อยบอลยักษ์ดิ เฮ้ยผมรู้สึกว่าบอลมันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆป่ะยิ่งไปไกลมันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆว่าเกี่ยวป่ะ เดี๋ยวลองดูดิ ไม่มีอะไรแปลกเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเอาใหม่อีกรอบ หนีเพื่อนเนี่ยบอลเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยโว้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  เอาใหม่เอาใหม่ผมอยากให้มันหนีอ่ะ ผมจะทำให้มันเลื่อนโลดิ หนีเพื่อน เอ้าเฮ้ยเอ้ย skill บอล โอเค ดูอะดู ไอ้เหี้ยแล้วมึงหยุด warp ทำไมโอ้โหคือบอลมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจริงๆนะผมอยากจะเห็นแบบมันไปแบบสุดๆมันจะเป็นไงวะแต่ว่าบอล เขาเรียกว่าบอทมันยืน warp อะโอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะผมก็คาดว่าน่าจะแบบ ยิ่งไปไกลยิ่งใหญ่ขึ้นแบบผม อะไรประมาณนี้น่าจะประมาณนั้น อะไรวะประมาณนั้น เอาไอ้เหี้ยไม่ทัน เอ้ยเราสามารถเดินตาม โอเคฮะ โอเคเดินหนีไป โอเคฮะ หนีดิ โอเค หนี หนี โอ้ยเหี้ยช่างแม่งอะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมบาย เหมือน หนีไปเพื่อนกูเดินตามติดแล้วโอ้โหลูกใหญ่มากแล้วทุกคนเห็นป่ะแล้วยิ่งลูกใหญ่มันยิ่งเร็วด้วยนะทำไปเล่นไปนะครับผมเนี่ย นี่มาหน้าป้อมเลยเพื่อนมาหน้าป้อมเลยมาหน้าป้อมเลย ไปเลยเพื่อนหนีดิ โอ้โห